สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปเหรียญสิบบาทหมุนเวียนกันนะครับ เหรียญชุดนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาหนักมากนะครับ แต่เป็นเหรียญพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม ห้าสิบสาม ประมาณนี้นะครับ คือผมเก็บไว้ เก็บได้จากการขายของนะครับ เราไปดู ข้อมูลของ เหรียญสิบหมุนเวียนในประเทศไทยกันนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญคือสิบบาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ความหนา สอง มิลลิเมตรนะครับ ขอบเฟืองสลับครับ ปีที่ผลิตครั้งแรกคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญเราจะพูดถึงเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ภาพด้านหน้าครับ เป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผู้ออกแบบคือสุภาพอุ่นอารีนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เเป็น วัดอรุณนะครับ ผู้ออกแบบคือคุณสุภาพอุ่นอารีเช่นเคยนะครับ เเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ เหรียญสิบบาทเนี่ยออกใช้เป็นเงินหมุนเวียนครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดย ผลิตเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี แทนการใช้ธนบัตรราคาสิบบาทนะครับ โดยได้ยกเลิกไปแล้ว ด้านหน้าของเหรียญ เป็น ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับ เหรียญกระสาบรุ่นแรกผลิตขึ้น ใช้ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถึงปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ และเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการปรับปรุงเหรียญกระสาบหมุนเวียน เพื่อให้ลดต้นทุนการผลิตนะครับ และปรับภาพพระบรมฉายาลักษณ์ให้เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนสิบบาทในอดีตนะครับ ด้านหน้าเป็น ภาพรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังเป็น พระปรางวัดอรุณ วรารามนะครับ มีพศ ที่ผลิตอยู่ ด้านบนพระปราง ประกาศออกใช้ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็เราไป ชมจำนวนการผลิตกันนะครับเราผมจะบอกจำนวนการผลิตคร่าวๆนะครับตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกหมื่น กับ สองร้อย เหรียญนะครับถือว่าน้อยนะครับน้อยมากนะครับ ก็ ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะครับ ส่วนมากจะทำออกมาเป็นเหรียญเป็นแผงเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยเหรียญครับอันนี้คือที่เป็นข่าวครึกโครมกันนะครับว่าเหรียญละ แสนสองแสนราคาสูงนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือว่าหายากมากนะครับ จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบเหรียญครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ห้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเหรียญ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิบเจ็ดล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เก้าล้าน เก้าแสน เจ็ดหมื่นเหรียญ สี่สิบเอ็ดถือว่าน้อยนะครับน้อยอยู่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองล้านกับหกหมื่นเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หกสิบเอ็ดล้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเก้าล้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หกสิบสองล้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดล้านเหรียญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบล้านเหรียญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบเก่านะครับ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบใหม่ครับผลิตน้อยกว่านะครับสิบแปดล้านเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับห้าสิบเก้าล้านเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามผลิตน้อยลงมานะครับหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสามพันเหรียญ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามล้านเหรียญ นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไม่มีข้อมูลนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญนะครับนี่คือจำนวนการผลิตนะครับ เราก็มาชมกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จำนวนการผลิต ใครมีข้อสงสัยก็ลอง search ดูใน Google ดูนะครับจะมี รายละเอียดบอกมากมายนะครับ ผมก็นำมาให้คุณผู้ชม ได้ฟังกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็ มีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับรายละเอียดของเหรียญสิบหมุนเวียน คลิปหน้าจะเป็นอะไร เหรียญอะไรหรือธนบัตรพศไหนเราลองมาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เหรียญทั้งหมดนี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสม มาจากการขายของนะครับเป็นพศพศที่ค่อนข้างหายากนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ เป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ก็มีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ก็ นี่พวกนี้จะเก็บไว้ยังก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไร ก็คือเก็บไว้ก่อน มีเวลาว่างก็นำมา นำมาดูมาชม ก็เก็บไว้ พอสมควรนะครับบางเหรียญที่เก่ามากๆผมก็จะเก็บไปใช้ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามต่อชมต่อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ